คราวนี้เรามาดูเรื่องของ Paleolítico Superior ยุคของ Paleolítico Superior เนี่ยจะเป็นช่วงที่อากาศอย่างหนาวเย็น แต่ก็ได้รับการพัฒนามาจากช่วงของ Paleolítico ซึ่งเป็น Medio แล้วก็ Inferior นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในเรื่องของการใช้สิ่งต่างๆ มีการพัฒนามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนะ ก็คือนอกจากใช้หินแล้วก็ยังมาไม้มาทำเป็นเครื่องประดิษฐ์ต่างๆ ในการประกอบอาชีพในการล่าสัตว์ นอกจากไม้นอกจากหินแล้วเรายังค้นพบได้ว่า มี yacimiento หรือจะมีพวกเมืองดีบุกต่างๆ พบมากในคาบสมุทรสเปน นอกจากนี้ศิลปะที่ค้นพบของยุคนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกรูปร่างที่มีลักษณะเล็กๆ ที่ประดิษฐ์มาจาก กระดูกสัตว์ หิน งาช้าง หรือเขาสัตว์ต่างๆ Malfin นะก็คืองาช้าง หรือ cuernos de animales ก็คือเขาสัตว์ต่างๆ นอกจากนี้ก็ยังค้น ค้นพบภาพวาดที่เรียกว่า rupestre นะ rupestre ซึ่งค้นพบที่ทางภาคเหนือของสเปน อยู่ในส่วนของ zona ที่เรียกว่าโซนที่เรียกว่าฟรังโกกันตาบริกานะหรือเทือกเขาอันตามิรานั่นเองนะ เเขาจะบอกว่ามีความหมาย significado mágico religioso ก็คือจะมีเรื่องความหมายเรื่องของความเชื่อทางความคิดเกี่ยวกับศาสนาของเขานั่นเอง Posiblemente por la creencia de que el cazador uh, adquiría un dominio mágico sobre los animales representado en la pintura มีความเชื่อนะในความศักดิ์สิทธิ์ของสัตว์ต่างๆ เขาจึงได้นำมา เป็นภาพวาดเอาไว้ มนุษย์ในช่วงนี้หรือว่ายุคนี้ก็จะเรียกว่ามนุษย์โครมันยอง ซึ่งเป็นรากฐานหรือเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์เราในปัจจุบันนี้ ต่อมาเรามาดูในยุคของเมโซ Mesolítico ยุค Mesolítico เนี่ยเป็นยุคที่มีการ คาบเกี่ยวระหว่าง Paleolítico Superior มาที่ Mesolítico เพราะฉะนั้นจึงมีความคล้ายกันมาก แต่ในยุคนี้เนี่ยมนุษย์เริ่มที่จะ ใช้ชีวิตเป็นกลุ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะ แต่ในยุคนี้เนี่ยยังไม่รู้จักเรื่องของวัฒนธรรม ยังไม่มีวัฒนธรรม แล้วก็ ผู้ชายจะเป็นผู้ที่เป็นผู้นำนะเขาถึงเรียกว่า Fue una época pobre en manifestaciones culturales y la vida de los hombres fue humilde นะเขาถึงบอกว่าเป็นแบบนี้ การหาอาหารก็ยังเช่นเดิมคือการล่าสัตว์แล้วก็เก็บผลไม้ป่ามาประทังมา ประทังชีวิต ส่วนภาพวาดที่ค้นพบก็คือ Pintura Rupestre ซึ่งค้นพบที่ ทางภาคเหนือของประเทศสเปน อย่างที่ได้บอกไปแล้ว ทีนี้มาดูที่ยุคของเนโอลิติโก ยุคเนโอลิติโกเนี่ย เราปรากฏแล้วว่ามนุษย์เริ่มมีการเพาะปลูกแล้วก็มีการทำปศุสัตว์มากขึ้น เขาจึงบอกว่า apareció la agricultura y la ganadería también la cerámica ดังนั้นนอกจากมีการเพาะปลูกมีการทำปศุสัตว์แล้ว ยังมีการทำเซรามิกขึ้น Los tejidos y las piedras pulimentados และอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้มีการขัดเงามากขึ้น นอกจากนี้ก็มี Hombre se hizo sedentario y se organizó en pequeño población มีการรวบรวมเป็นหมู่บ้านขนาดเล็กขึ้น Construyéndose, construyen, construyéndose incluso palafitos Palafitos ก็คือสร้างบ้านหลังเล็กๆ หรือบ้านที่เป็นบ้านดินนั่นเอง ศิลปะที่ค้นพบในยุคนี้ ยุคเนโอลิติโกนี่ก็จะเป็นพวก Monumento Megalítico ก็คือเป็นพวกหลุมฝังศพที่เป็นพวกเสาต่างๆนะ นอกจากนี้ก็คือภาพวาดจะเป็น Rupestre de estilo simbólico ก็คือจะเป็นภาพวาดที่เป็นลักษณะของสัญลักษณ์นะ y esquema esquemático ก็คือนอกจากเป็นสัญลักษณ์แล้วจะเป็นรูปทรงเรขาคณิต y construcción de grandes monumentos de piedra แล้วก็มีการสร้าง monumentos หรืออนุสาวรีย์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ต่อมาเป็นยุคของ Eneolítico ยุคนี้เนี่ยเราจะพบว่ามีสิ่งต่างๆที่เปลี่ยนแปลงก็คือจะมี cobre นะ มีโลหะ มี oro มี plata มี plomo plomo ก็คือจะเป็นพวกโลหะต่างๆ โลหะที่มีค่าจะค้นพบในยุคนี้ La llama cultura de vaso campan campaniforme corresponden, corresponde a esta época neolítico neo neolítica ในยุคนี้เนี่ยก็คือจะมีแก้วเซรามิกซึ่งเป็นรูปทรงระฆัง แล้วก็พบได้ในภาคกลางของประเทศสเปน ศิลปะที่ค้นพบในยุคนี้หรือเรียกว่า Era de Piedra ก็คือจะเป็นพวก Pintura Rupestre Monumento Megalíticos แล้วก็ Vaso Campaniforme นะ ส่วน Pintura Rupestre นั้นถูกแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกัน ก็คือส่วนที่เรียกว่า Región Franco-Cantábrica หรือซึ่งค้นพบในทางภาคเหนือของประเทศสเปน ลักษณะของ Pintura ที่พบในกันตรากันตาบริกานั้นจะเป็นลักษณะที่เขียน inferior de las cuevas นะเราพบที่ถ้ำอันตามิรานอกจากนี้ก็จะเป็น pinturas de animales ก็คือเป็นภาพที่เกี่ยวกับสัตว์ de gran tamaño ซึ่งมีขนาดใหญ่ y aisladas นะแล้วก็แยกจากกันไม่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน sin forma escenas ก็คือเราไม่มีนอกจากนี้ก็คือไม่มีฉากข้างหลัง Se empleó diversos colores นะแปลว่ามีหลากหลายสีสันเช่น rojo สีแดงนะ ocre ก็คือสีสนิมหรือสีแดงสนิมนั่นเอง negro นอกจากนี้ก็ยังมีสีอื่นๆอีกมากมาย Las pinturas tienen gran realismo y sentido de movimientos ก็คือมีเป็นภาพที่ลักษณะเหมือนจริง แล้วก็มีการเคลื่อนไหวได้อย่างชัดเจน ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่า Región Levantina Región Levantina นั้นเราจะค้นพบพวกศิลปะจุแบบนี้ในยุคเมโซลิติโก ลักษณะของเขาก็คืออากาศเขาค่อนข้างที่จะอุ่นมากขึ้น จะบอกว่า el clima fue más caluroso นะมากขึ้นกว่ายุคของ Paleolítico เพราะฉะนั้นการวาดภาพต่างๆ วาดฝาผนังภาพฝาผนังเนี่ยจึงกลายเป็นวาดภายในวาดภายนอกถ้ำมากกว่าที่จะวาดภายใน และหรือไม่ก็วาดบนหินก้อนที่ใหญ่ๆนะเขาถึงได้บอกว่า se pintó en los abrigos de las rocas y no en cuevas นะ Las figuras pequeñas เป็นรูปทรงที่มีขนาดเล็ก no están aisladas แล้วก็อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะ sino formando escenas นอกจากนี้ก็คือยังมีฉากด้วย de cazar ฉากของการต่อสู้ ฉากของการล่าสัตว์ De bailes ก็คือฉากในเรื่องของการเต้นรำ de trabajos ก็คือการทำงานต่างๆ Se empleó un solo color ก็คือพบเพียงสีเดียวเท่านั้นนั่นก็คือ negro หรือสีดำ Son pinturas más esquemáticas que las de la región franco-cantábrica จะเป็นรูปที่มีลักษณะเรขาคณิตมากกว่าในกลุ่มที่เป็น Franco-Cantábrica นะ Pero conserva conservan el sentido de movimientos นะก็คือยังคงรักษาถึงเรื่องของความเคลื่อนไหวของภาพนั้นเอาไว้เช่นเดิม ทีนี้มาดู Monumento Megalíticos Monumento Megalíticos เนี่ยก็คือจะเป็นพวกลักษณะของ Monumentos de tipo funerarios realizados con grandes piedras ก็คือจะเป็นหลุมฝังศพที่เป็นลักษณะของเสาหินเช่นต้นใหญ่ๆ ขึ้นมาตั้งรวมกัน ซึ่งสามารถแบ่งได้ออกแบ่งออกมาได้เป็นสามลักษณะใหญ่ๆ ลักษณะแรกเรียกว่า menhir menhir ก็คือจะเป็นลักษณะ son grandes piedras verticales นะ y aisladas ก็คือจะเป็น เสาอาจจะต้นหนึ่งหรือหลายต้นตั้งขึ้นมา ตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วก็อยู่แยกกัน แยกกัน แยกกัน แยกกันไปนะ พวกนี้หรือกลุ่มนี้จะสามารถค้นพบได้ที่แคว้นกาตาลุญญาหรือ Encuentra en Catalunya นั่นเอง ต่อมากลุ่มที่สองจะเป็นพวก dolmen dolmen ก็คือจะเป็น piedras ที่มีสอง piedras หรือมากกว่านั้นก็ได้ นะ verticales ก็คือวางแนวตั้งขึ้นมา ใช่ไหม แล้วก็ una horizonte sobre estas ก็คือ ตั้งขึ้นมาอย่างนี้ หรืออาจจะเป็นสองเสาตั้งขึ้นมาอย่างนี้นะ เรียกว่าโดลเมน กลุ่มนี้จะสามารถพบได้ที่แคว้นกาลิเซียและก็โปรตุเกส ต่อมา Dolmes de Corredor กลุ่มนี้จะเป็น cuevas son cuevas formadas por la repetición continua de dólmenes พวกนี้นี่จะเป็นกลุ่มที่ลักษณะเป็นโครงสร้างเป็นโครงสร้างขึ้นมา ลักษณะจะคล้ายๆถ้ำแล้วก็จะมีประตูเข้าไป กลุ่มนี้เราจะค้นพบได้ที่ไหนได้บ้างก็คือทั่วๆไปของเปนินซูล่าอิเบริกา แล้วก็ในโปรตุเกส นอกจากนี้ยังค้นพบได้ที่แคว้นบาเลนเซีย แล้วก็โซนา กอสเตราเดอันดาลูเซีย หรือโซนอันดาลูสของสเปนนั่นเอง ศิลปะอีกอย่างหนึ่งที่ค้นพบก็คือ El vaso campaniforme อันนี้พบในยุคของเอเนโอลิติกา กลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของ แก้วซึ่งมีรูปของรูปทรงของระฆังนั่นเอง สถานที่ที่เราสามารถพบได้ก็คือ Valle de Guadalquivir หรือ Parte Parte Central Península หรือปัจจุบันก็คือในส่วนของมาดริดนั่นเอง นอกจากนี้เรายังพบได้มีการขยายไปที่บริตานิกัสแล้วก็เอโรปาเซนตรัลนะขยายไปทั่วๆนะต่อมาก็เป็นยุคของบรอนเซ ในยุคของบรอนเซ่เนี่ยสามารถแยกออกไปได้อีกสองสองอย่างด้วยกันนะ Bronce es una aleación de cobre y estaño ก็คือเป็นยุคที่มีการหลอมโลหะเกิดขึ้น aleación แปลว่าหลอม มีการหลอมโลหะกับดีบุกรวมกันทำให้เกิดผลงานชิ้นใหม่ แล้วก็มีความแข็งแรงมากขึ้น นะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังให้สีสันที่สวยงาม สีจะออกเป็นสี สีทองนะถึงเขาถึงจะบอกว่า El estaño comunica al cobre su dureza y le da un bello color dorado นะ ในกลุ่มบรอนเซ่เนี่ยเขาแบ่งเป็นสองภาคด้วยกันก็คือ เอ่อเรียกว่า Bronce Atlántico กับ Bronce Mediterráneo สาเหตุที่แบ่งออกเป็นสองพวกนั้นก็คือแยกโซนเท่านั้นเอง อย่างอื่นไม่มีอะไรที่แตกต่างกัน นอกจากนี้สิ่งที่ได้พบว่ามีการพัฒนาขึ้นมาก็คือ เอ่อ El Arca El Arca ก็คือ Yacimiento de El Arca se encuentra en Necrópolis ก็คือพวกนี้สามารถพบเห็นได้ที่ในของที่เป็น Necrópolis Necrópolis คืออะไร คือ Cementerio de gran extensión ก็คือเป็นหลุมศพที่มีขนาดใหญ่ Con más de novecientos sepulturas ก็คือเราพบได้ถึง เก้าร้อย หลุมทีเดียว ตรงนี้เนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยเราจะพบว่ามีพวกหีบศพหรือ los cadáveres están encerrados en cistas ก็คือถูกทำด้วยหีบศพเนี่ยหลุมศพหรือหีบหีบศพเนี่ย เอ่อเป็นหินแล้วก็เอาศพลงใส่ลงไปในหินเหล่านั้นนะ Juntos utensilios de piedra ใกล้ๆกันนั้นก็พบพวกเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องใช้ต่างๆที่ทำจากหิน Hay abundantes objetos de bronce บางครั้งก็มีพวกโลหะอย่างเช่น cuchillos, hachas, espadas y cerámicas นะแต่ถ้าเป็นหลุมศพของผู้หญิงหรือ las tumbas femeninas ก็จะมีพวก collares, diamantes นะ pendientes, brazaletes นะก็คือจะเป็นพวกเครื่องประดับเนี่ยเข้าไปด้วย ในกลุ่มของในกลุ่มของหลุมฝังศพที่เรียกว่า Necropolis เนี่ยเราจะแบ่งออกได้อีกสามกลุ่มด้วยกันก็คือกลุ่มของที่เรียกว่า Talaios Talaios นี่จะเป็นลักษณะคล้าย castillo เป็นป้อมเรียกว่า Forte Fortaleza hecho con piedra ก็คือเป็นป้อมที่ทำขึ้นมาจากหิน อันที่สองเรียกว่า Las Taulas Las Taulas เนี่ยเป็น dos grandes losas en forma de T ก็คือจะมีแผ่นหินสองสองอ่าสองแผ่นทำให้เป็นรูปร่างตัวทีนะส่วน Navetas ก็คือ piedras con forma de naves investida ก็คือจะมีการสร้างให้เป็นลักษณะของป้อมปราการที่เป็นลักษณะทรงของของปีกนกหรือทรงของนกนั่นเองนะที่มีความมั่นคง